หลังจากที่เรา สร้างตัว sequence นะครับ ชิ้นงานแล้วก็ สร้างตัวโฟลเดอร์งานเพื่อจัดเก็บนะครับ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาลอง ตัดงานพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะ บีบ เข้ามาทางซ้ายนิดนึงครับ เพื่อให้ ตัวชิ้นงานตรงนี้เรามีพื้นที่ layout งานอะพื้นที่งานทำมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ เราก็อาจจะเพิ่มย่อตรงนี้นะครับแล้วแต่ คราวนี้เราให้มีตรงนี้เราจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมเคยบอกไว้ว่า เราอาจจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกจากตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยน สังเกต แต่ถ้า ไม่เปลี่ยนตรงนี้ เราย่อตรงนี้ออก ครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิก ก็จะเป็น sequence งานนะครับ มันก็จะบอกว่า no clip นะครับ เพราะว่ายังไม่มีคลิป ไม่มีงานวิดีโอ คราวนี้เดี๋ยวลองมาตัดต่อแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ เอาแบบ basic เอาวิดีโอเข้ามานะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วหนึ่งวิดีโอ คราวนี้วิดีโอนี้ยาวทั้งหมด ยี่สิบแปด ประมาณ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะยืดออกมานะครับ ยืดออกมา ขยายออกมานะครับ โอเค เราก็จะเห็นไทม์ไลน์งานนะครับ ยาวประมาณ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ คราวนี้ วิธีการ ดูนะครับ ข้างบนเนี่ย เห็นไหมครับ เราเอากดชิ้นงานหนึ่งนะถ้าชิ้นงานวิดีโอเนี่ยมันมีเสียงด้วย มันก็จะแยกเป็นวิดีโออยู่ข้างบนนะครับ เสียงอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ ก็แยกกันนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ เขียนว่า วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือวิดีโอครับ เอ หนึ่ง ก็คือ audio นะครับ เสียง ลองสังเกตดูว่าวิดีโอเนี่ยไม่มีเส้นเสียง wave เลยเห็นไหมครับ ไม่มีคลื่นเสียงเลย ก็คือแนว ตรงดิ่ง เลยนะครับ แสดงว่าวิดีโอเนี้ยไม่มีเสียงนะครับ วิดีโอนี้มีแต่ เป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับ อ่า คราวนี้เราสามารถ ตัดวิดีโอได้นะครับ สมมติว่าเราจะเอาแค่ เราจะเอากี่วิครับ เอาให้ห้าวิ เราก็ใส่ไปครับ ห้าวิ จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ผมเคยสอนเบสิกไปแล้วนะครับ ว่านับยังไงนะครับ อ่า เราเลือกแค่ห้าวิตรงนี้ วิธีการตัดนะครับ มันก็มีหลายวิธีครับ เราจะ อ่า คลิกขวาเพื่อตัด คัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ รีมูฟออกหรือไงนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเลือกที่ห้าวิก่อน กีมันเลื่อนไปครับ วิธีตัดที่ง่ายสุดก็คือใช้ปุ่มคีย์ลัดนะครับ ก็คือ Control K นะครับ Control แล้วก็ K เห็นไหมครับ มันก็จะตัดออก สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ นะครับ กด Control K ปุ๊บ เห็นครับ มันก็จะตัด เห็นครับ เป็นสองคลิปเลย นะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็กด Control K กดปุ่ม Control ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วกดปุ่มตัว K นะครับ มันก็จะตัดออกแบบนี้นะครับ อ่าเราตัด Control K คราวนี้ เราอยากจะตัดตรงกลางออก เนี่ย เราอยากจะตัดตรงนี้ออก คือตรงนี้เอา ตรงนี้เอา ที่ตัดเนี่ยเอา แต่ตรงนี้ไม่เอา ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ไม่เอา แต่ตรงนี้เอา นึกออกไหมครับ เราก็กด Ctrl K รอบหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะตัดส่วนออกมา คือตรงนี้เราไม่เอา เรากด delete ทิ้งไปเลย เห็นไหมครับ แล้วก็เอาคลิปมาต่อกัน แบบนี้ นี่คือตัดส่วนที่ไม่เอา คราวนี้มันก็จะมีคีย์ลัดนะ ผมย้อนกลับไปก่อนนะครับ มันก็มีวิธีทำให้มันเร็วกว่านั้นครับ ตัวเราตัด Ctrl K แล้วครับ ปุ๊บ ตรงกลางนี้เราไม่เอาถูกไหมครับ ถ้าเรากดปุ่ม delete ธรรมดาปุ๊บ มันก็จะโหว่ตรงกลาง เราก็ต้องมาเลื่อน วิดีโอขวามือมาทับมาซ้อนต่อกับวิดีโอซ้ายมือตรงนี้ครับ คราวนี้เราก็ใช้วิธีลบแบบ อ่าเป็นแบบลิฟต์ นะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ โดยกดปุ่มชิปนะครับ ค้างไว้ ชิปค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ พอเรากดชิปค้างไว้เนี่ย มันจะมีตรงซ้ายมือครับ เห็นไหมครับ เราสังเกตซ้ายมือข้างล่างนี้นะครับ กดชิปปุ๊บ อ่าจะขึ้นเลย add or remove นะครับ เรากด delete วิดีโอที่ต้องมาเชื่อมต่อกัน มันจะมาเชื่อมต่อให้เรา อัตโนมัติเลยนะครับ แต่วิดีโอเนี้ยมันไม่มีเสียงนะครับ อ่า มันก็ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆ ตัดแบบนี้ครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้